ข้อเท็จจริงมาอยู่ตรงไหน ข้อเท็จจริงมันอยู่ตรงนี้ ของขลังของศักดิ์สิทธิ์ของวิเศษเสกเป่าอะไรต่างๆเนี่ยนะ คือจะมีอายุการใช้งานนะ มีอายุการใช้งานหมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าตราบใดที่มีความเชื่อมั่น ความขลังความศักดิ์สิทธิ์ยังมี แต่ถ้าตราบใดที่จิตคลายแล้วไม่ได้ยึดในความยึดความเชื่อมั่นนั้นแล้วเนี่ย ของนั้นจะไม่ได้มีค่าอะไรเลย มันมีเรื่องจริงอยู่เรื่องหนึ่ง เมื่อปีก่อน ปี 2566 มีคนมาหล่อพระประธาน หลวงพ่อทองทิพย์จำได้ไหมฮะ ทีนี้โยมเขาเอาพระเนี่ยมาร่วมหล่อห่อหนึ่งนะ ร่วมหล่อห่อหนึ่ง ทีนี้อาตมาก็เห็นว่าเป็นพระหลายประเภทก็มานั่งคัดๆดูนะ ก็มีพระในนั้นเนี่ยหลายองค์เป็นพระเก่าแก่มาก มีองค์หนึ่งคือเป็นหลวงพ่อศรีสวรรค์ หลวงพ่อศรีสวรรค์รุ่นแรกของจังหวัดนครสวรรค์ อายุเป็นเกือบ100 ปีแล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วคนที่เขาอยู่ในวงการพระเนี่ยเขารู้เลยว่าพระองค์นี้ศักดิ์สิทธิ์มากนะ แล้วเขาเล่นหากัน ถ้าเฉพาะในนครสวรรค์หลักล้านเขาก็หากันอยู่นะ ก็เลยพอดีก็ติดต่อได้ ก็เลยติดต่อไปบอกว่าโยมรู้ไหมว่าอันเนี้ยคือหลวงพ่อศรีสวรรค์นะ เก่าแก่มากจะเอาคืนไหม เพราะว่าหนึ่งเป็นพระเก่าพระโบราณแล้วแท้ด้วยนะ คนที่ก็ดูให้เขายืนยันว่าแท้แน่นอน แล้วราคาเนี่ยหลักล้านอัพ 2 ล้านถ้าสวยๆเนี่ยเขาก็บูชากัน ชาวบ้านนะ คนที่เขาแสวงหานะ พูดว่าอย่างนั้นเถอะ จะเอาคืนไหมดีกว่าเอาหล่อไปนะ เราก็บอกเขาเนาะ เขาบอกโอ้ยเขาไม่รู้เลยนะว่าบ้านเขามีแบบนี้ แต่ว่าถ้าพูดถึงหลวงพ่อศรีสวรรค์เนี่ย คือว่าคุณปู่เขาเนี่ยเป็นคนนครสวรรค์ แล้วก็มาทำงานในกรุงเทพ แล้วคุณพ่อก็อยู่กรุงเทพเรื่อยมานะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นของคุณปู่นะ แล้วเขาเนี่ยเป็นคนชั้นหลาน แล้วก็ไม่ได้คิดอะไรก็ขวาดเอามาหมดเลยว่าจะมาหล่อพระอะไรทำนองนั้น อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยเห็นไหม คือเขาไม่รู้ไงโยมนะ พอเขาไม่รู้เนี่ยนะ เขาไม่ได้มีความเชื่อมั่น เขาไม่ได้มีความยึดในสิ่งนั้น ของนั้นถึงแม้อยู่ในบ้านก็เป็นแค่เหรียญธรรมดา ถึงจะมีราคาสูงขนาดไหน ถึงจะมีอานุภาพขนาดไหนที่คนนครสวรรค์เขานับถือกันนะ ก็เฉยๆเลยนะ ฉันใดก็ฉันนั่นแหละญาติโยม เพราะฉะนั้นอาตมาต้องบอกไงว่าของแบบเนี้ยมันเป็นของมีอายุการใช้งาน หมายความว่าถ้าตราบใดที่คนนั้นยังบูชาอยู่ ยังศรัทธาอยู่ ยังเชื่อมั่นอยู่นะ จิตยังมีความเคารพอยู่ นับถืออยู่ สิ่งนั้นมีพลัง พอเข้าใจเนาะ แต่ถ้าคนนั้นคลายจากความศรัทธาจากความเชื่อมั่นแล้วเนี่ย วัตถุนั้นก็จะกลายเป็นของธรรมดาธรรมดา แต่ถ้าคนไหนรับไปบูชาใหม่นะ แล้วก็มีความศรัทธา มีความเลื่อมใส มีความเชื่อมั่น พลังก็เกิด เพราะนั่นเห็นได้ว่าพลังเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากตัววัตถุอย่างเดียวนะ แต่เกิดจากตัวผู้บูชาด้วย ผู้สักการะด้วย มันต้องจูนเข้าหากันนะ เพราะนั้นก็เป็นธรรมะเลยนะโยม เป็นธรรมะในข้อไหนล่ะ ทุกอย่างต้องสร้างเหตุสร้างปัจจัยนะเห็นไหมทีนี้พระพุทธเจ้าต้องบอกว่าถ้าอย่างนั้นเราไม่ต้องพึ่งวัตถุบ้างได้ไหมได้สำหรับคนที่เป็นปรมัตถธรรมก็ไม่ต้องพึ่งวัตถุอะไรแล้วเพราะว่าสร้างเหตุสร้างปัจจัยดีมันก็ดีด้วยใจของเราได้นะตอนนี้อย่างบางคนที่เขายังไม่ถึงพร้อมตรงนั้นเขาก็อาจจะพึ่งวัตถุไปก่อนเราก็อย่าไปว่าเขามันเหมือนคนว่ายน้ำนะคุณโยม นะคนว่ายน้ำเนี่ย นะบางคนเพิ่งฝึกวันแรก จำเป็นต้องใช้ห่วงยางไปก่อนนะต้อมแต้มต้อมแต้มแล้วก็ค่อยถอดห่วงยางเดี๋ยวเขาก็ว่ายได้ แต่คนที่ว่ายเก่งแล้วนะเป็นแชมเปี้ยนกีฬาว่ายน้ำแล้วห่วงยางเขาจะเอามาใส่ทำไมไม่เกิดประโยชน์อะไรกับชีวิตเขาแล้วใช่ไหมคุณโยม ฉันใดก็ฉันนั้นแต่คนสองคนเนี้ยสามารถอาบน้ำหรือว่ายน้ำในบ่อเดียวกันได้ อย่างมีความผาสุกทั้งคนที่ต้องใช้ห่วงยางและคนที่เป็นแชมป์กีฬา ว่ายน้ำก็สามารถใช้แหล่งน้ำอันเดียวกันได้อย่างมีความสุขร่มเย็นเพราะ มีความเข้าใจในความต่างนะมีความเข้าใจในความต่างแล้วมันง่ายแต่ถ้าเราเห็นต่างแล้วก็ต้องเอาอย่างที่เราเห็นเท่านั้นยึดมั่นว่าอย่าไปใช้วัตถุอย่างเงี้ยหรือไอ้พวกที่ใช้วัตถุก็บอกว่าไอ้พวกนี้พวกปรมัตถ์ฉันยังเข้าถึงไม่ได้หรอก มันสูงไปเวอร์ไปอะไรทำนองนี้เนาะนะมันก็ทะเลาะกันเปล่าๆอยู่นะสังคมเนี่ยมันก็บอบช้ำอยู่เยอะแล้วจะทะเลาะกันทำไม นะขอบิณฑบาตเจริญพรตถตาเป็นเช่นนั้นเอง